โอเคเวลากลับมาอีกครั้ง
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าผ่านไปสำหรับไมล่า8 ปีก็คือลุ้นมากว่าเราจะได้กลับมาพากย์อีกไหมก็คือดีใจมากเลยค่ะที่ได้โอกาสมาพากย์โมอาน่าอีกครั้ง
ผ่านไปหลายปีเป็นยังไงบ้างสำหรับเรา ในการกลับมาเป็นพ่อโมนาอีกครั้ง
ค่ะก็หลายปีก็คือก็ไปอยู่อเมริกาทำงานที่นู่นก็คือไม่ได้คิดเลยค่ะว่าเราจะได้กลับมาเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะมีภาคสองแล้วก็พอได้ยินว่ามีภาคสองก็แบบลุ้นว่าเฮ้ยเขาจะใช้คนเดิมเปล่าเขาจะเรียกเราเปล่าอะไรแบบเนี้ยค่ะก็คือตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้กลับมา
เออ เห็นว่าได้ดูหนังกับเพื่อนด้วยเพราะว่าสนุกมาก
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะคือพูดตรงๆเลยนะคะคือเรารู้สึกว่าเรื่องแรกจะเป็นเรื่องที่แบบดีที่สุดมันที่สุดเสมอแต่คือเรื่อง Moana 2ภาคสองคือดีจริงๆค่ะมันจริงๆคือผจญภัยอันตรายแล้วก็คือมีความพัฒนาของตัวละครด้วยค่ะเพราะเขาก็โตขึ้น3 ปีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเราก็อินไปกับเขาแล้วก็สนุกจริงๆค่ะภาพสวยมากค่ะต้องไปดูในโรง
มันทำให้การพากย์มันยากขึ้นไหมสำหรับเรา
ก็รู้สึกว่าคงจริงๆเราก็ไม่ยากนะไม่ยากขึ้นนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเขาโตขึ้นแล้วก็เราก็โตขึ้นเยอะไปกว่าเขาอีกค่ะก็รู้สึกว่าคือเหมือนเราโตมาด้วยกันเลยค่ะแล้วก็เราก็มาพากย์แบบ ก็รู้สึกว่าเสียงเราก็แบบเปลี่ยนนิดนึงเขาเสียงเขาก็เปลี่ยนนิดนึงเพราะเราก็โตขึ้นทั้งคู่ใช่
เหมือนกัน เราก็โตไปด้วยกันกับเขาเลย
แบบนั้นเลยนะคะ
เหมือนแฟนๆก็ยังจดจำเราในฐานะลูกเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะรู้สึกว่าแฟนๆคนไทยก็จะจำไมล่ายังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็น Moana หรือว่าเด็กกว่านั้นก็ตามก็รู้สึกว่ากลับมาทีนี้ก็แบบดีใจที่แบบได้แบบ intro ตัวเองแบบเป็นผู้ใหญ่นิดนึงอะไรเนี้ยค่ะก็ดีใจ
เรื่องนี้ เราได้ดูตอนไปหรือว่ามันแบบมันต้องแบบว่าจับตาดูอะไรตรงไหนยังไงบ้างไหมคะ
ก็นอกจากภาพที่แบบ สวยแล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการใช่ไหมคะก็มีตัวละครเพิ่มขึ้นรู้สึกว่าเรื่องแรกจะเป็นแบบ Moana ผจญภัยเดี่ยวแบบเน็ตเน็ตกับมาวีบ้างอะไรแบบนี้แต่ว่าเรื่องนี้จะมีลูกเรือเพิ่มขึ้นอีก3คนปัวน้องปัวกับเฮเฮก็มาลงเรือด้วยมาวีก็กลับมาก็รู้สึกว่าจะมีแบบของเพื่อนแล้วก็จะสนุกแล้วก็มันกว่าเดิมเพราะว่าไม่ได้คุยกับตัวเองค่ะคุยกับคน
มีคนให้คุยด้วยแล้ว
<laughs> มีคนได้ ไม่ได้คุยกับไก่อย่างเดียวนะคะคุยกับคนด้วยค่ะก็สนุกขึ้น
แล้วก็มีเพลงด้วยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็เพลงก็เป็นเพลงที่ Beyond ไกลโพ้นใช่ไหมคะคือไมล่าฟังรอบแรกคือติดหูเลยค่ะคือรู้สึกว่าเพราะมากแล้วก็เพลงอื่นๆในเรื่องที่เรายังไม่ได้ฟังเหมือนกันก็เป็นเพลงที่สนุกแล้วก็ไพเราะแล้วก็มันจริงๆค่ะคือ ฟินค่ะ ปัง
เดี๋ยวเราเรียนกันฝากแฟนไปรอชมทั้งเพลงด้วยแล้วก็ภาพยนตร์ด้วย
ได้ค่ะก็ อยากชวนแฟนๆดิสนีย์และแฟนๆทุกคนนะคะแฟนหนังแฟนทุกคนเลยค่ะพาเพื่อนมาพาครอบครัวมามาดู Moana 2กันนะคะในโรงภาพยนตร์วันที่ 4 ธันวาคมนี้นะคะแล้วก็ถ้าใครอดใจรอไม่ไหวก็มีรอบเร็วกว่านั้นนะคะ 28 พฤศจิกายนนะคะเริ่มต้นที่รอบบ่าย 2นะคะก็มาดูกันเยอะๆนะคะแล้วก็ รับรองว่าสนุกแล้วก็ทุกคนจะชอบจริงๆค่ะไมร่ารักเรื่องนี้มากๆ
อัปเดตนิดนึงเห็นว่าตอนนี้กลับมาทำงานที่ประเทศไทยเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้แค่กลับมาพากย์โดยเฉพาะเลยค่ะ คือบินกลับมาคือแค่พากย์โมอาน่าเน้นๆเลยค่ะ แล้วก็ เสร็จงานนี้แล้ว กลับค่ะ <laughs> กลับอเมริกาแล้วก็ไปทำงานต่อที่นู่นค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่งมีงานไปก็เดี๋ยวเมื่อไหร่มีข่าวออกมาเดี๋ยวมาแชร์กับพี่ๆคนไทย
ยังไงใกล้ๆนี้ไหมที่แฟนจะได้ติดตามผลงานของไมร่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงไม่นานนี้ค่ะ tease ไว้ก่อน tease ไว้ก่อนเบาๆเบาๆเบาๆ
อย่างแฟนๆที่ไทยมีโอกาสไหมนอกจากที่แบบการพากย์อะไรอย่างเงี้ย งานต่างๆอะไรเงี้ยที่ไทย
ค่ะ ได้งานต่างๆในประเทศไทยตอนนี้ก็มีโมอาน่าเป็นงานชิ้นใหญ่ที่สุดแต่ว่าถ้างานอื่นก็มีไมร่ามีงานเพลงส่วนตัว แล้วก็มีหนัง Netflix ที่ออกมาแล้วปี 2021 ก็ไปดูได้ชื่อเรื่อง She's All That ไมร่าก็อยู่ใน หนัง Netflix เรื่องนั้นที่อเมริกา แล้วก็เดี๋ยวจะมีผลงานออกมาเรื่อยๆ
ติดตามไมร่า
ค่ะ ก็อยากฝากแฟนๆทุกคนนะคะ ติดตามไมร่าด้วยนะคะ สามารถหาไมร่าได้บนอินเทอร์เน็ต <laughs> นะคะไมร่ามาลอยนะคะอินสตาแกรมอะไรก็ตามคือไมร่าก็อยู่บนเน็ตแหละค่ะ ก็ทักมาก็ได้นะคะ คอมเมนต์มาเดี๋ยวตอบกลับค่ะเบื่อค่ะอยู่บ้านค่ะ คนเดียว <laughs> ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ